สวัสดีค่ะ นางสาว Roypimjai Tawichsri รหัส หกศูนย์สามศูนย์สามห้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง ที หนึ่งแปด จะพาไปทำโจทย์วิชา Mechanical Vibration ค่ะ
สำหรับข้อนี้นะคะเขาบอกว่าปั๊มน้ำมวล แปดสิบแปด กิโลกรัม ติดตั้งบนแผ่นคอนกรีตขนาดกว้าง หนึ่งจุดหก เมตรนะคะ ยาว สอง เมตร และมีความหนา H ดังรูป ปั๊มทำงานที่ความเร็วรอบ หนึ่งพันเก้าร้อย อาร์ พี เอ็ม เพื่อลดแรงจากการสั่นไปยังพื้น จึงต้องทำการอัดดินเหนียวระหว่างพื้นและคอนกรีต กำหนดให้คอนกรีตมีความหนา หนึ่งพัน ขออภัยค่ะ สองพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อเมตรกำลังสาม และดินเหนียวมีสัมประสิทธิ์การยุบตัวในแนวดิ่ง เบต้าเท่ากับ สิบสองคูณสิบกำลังหก นิวตันต่อเมตรกำลังสาม โดยมีค่าคงตัวสปริงเทียบเท่าคือ K A B คูณเบต้า โดย A เนี่ยคือพื้นที่ที่ถูกอัด จงคำนวณหาค่าความหนา H เมื่อกำหนดให้ความสามารถในการส่งผ่านแรงเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค สำหรับข้อนี้นะคะ การหาความหนาของคอนกรีตนะคะ สามารถหาได้จากมวลของคอนกรีต ซึ่งจะอยู่ในเทอมของความถี่ธรรมชาตินะคะ จะได้เป็น M เท่ากับ แปดสิบแปด บวก M ห้อย C จะได้เท่ากับ แปดสิบแปด บวกอยู่กับ สองพันหนึ่งร้อย นะคะ คูณด้วย หนึ่งจุดหก คูณ คูณ สอง แล้วก็คูณ H เท่ากับ แปดสิบแปด บวกกับ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ H นะคะ ต่อมามาหาความถี่ของเครื่องจักรนะคะ จากสูตรโอเมก้านะคะ เท่ากับ สองพายคูณ n ส่วนด้วย หกสิบ นะคะ แทนค่าลงไปเป็น สองพาย n เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ โอ้ ขออภัยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ส่วนด้วย หกสิบ จะได้โอเมก้านะคะ เท่ากับ หนึ่งพันเก้า เอ้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ จุดเก้าเจ็ด เรเดียน ต่อวินาทีนะคะ เราก็หา R นะคะ จาก ที เอฟ เท่ากับ F ห้อย T ส่วนด้วย F ศูนย์ จะได้เท่ากับ เอฟ ที เป็น square root ของ หนึ่ง บวกด้วย R กำลังสอง F ศูนย์ นะคะ หนึ่ง ลบ R กำลังสอง เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เอ่อ ความสามารถในการส่งผ่านแรงนะคะ ที เอฟ ของเราเป็น ศูนย์จุด ศูนย์จุดสองห้า นะคะ ต่อไปก็ เนื่องจากว่าไม่มีการหน่วงนะคะ โอเค จะเท่ากับ ศูนย์ เราก็ทำการแทนค่านะคะ ลงในสมการ ที เอฟ ของเรา ก็จะได้เป็น square root หนึ่ง บวก สอง คูณ ศูนย์ คูณ r ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย square root ของ หนึ่ง ลบ r ทั้งหมดยกกำลังสอง ยกกำลังสอง r ยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ บวกอยู่กับ สอง คูณกับ ศูนย์ คูณ r ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า จะได้เป็นหนึ่ง สรุปของหนึ่งลบ r กำลังสอง เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า หนึ่งส่วนด้วย absolute หนึ่งลบ r กำลังสอง เท่ากับ สี่ หนึ่งลบ r กำลังสอง เท่ากับ สี่ r กำลังสอง เท่ากับ หนึ่งบวก หกลบสี่นะคะ ก็จะเท่ากับลบสามกับห้านะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเลือกค่า r ที่เป็นไปเลือกค่า r ที่เป็นไปได้นะคะ เราก็เลือกห้ามาก็คือค่าบวก r ของเราครึ่งหนึ่งอ้าว square root โอเค โอเค ขอโทษค่ะ <laughs> r ของเราก็เป็น square root ห้านะคะ ก็จะได้เป็น สองจุดสองสี่ เท่ากับ โอเมก้า ส่วนด้วย โอเมก้า n นะคะ จะได้โอเมก้า n เท่ากับ หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าเจ็ดนะคะ ส่วนด้วย สองจุดสองสี่ ย้ายข้างเขานะคะ เท่ากับ แปดสิบแปดจุดแปดสาม เรเดียนต่อวินาทีนะคะ โอเมก้า n ก็จะเท่ากับ root k ส่วนด้วย m แล้วก็โอเมก้า n กำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับ k ส่วน m m ก็จะเท่ากับ k ส่วนด้วยโอเมก้า n กำลังสองนะคะ เท่ากับ a คูณกับเบต้านะคะ ส่วนด้วยโอเมก้า n กำลังสอง หลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้ โอเค สมการนี้มา เสร็จปุ๊บเราก็เอา m ที่เราหาไว้ก่อนหน้านะคะ มาแทนค่า จะได้เป็น แปดสิบแปด บวกอยู่กับ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ h นะคะ เท่ากับ สิบหก คูณ สอง คูณอยู่กับ สิบสอง คูณ สิบ ยกกำลังหกนะคะ ส่วนด้วย แปดสิบแปดจุดแปดสาม ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เราก็จะได้ h ออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เมตร เสร็จเรียบร้อยค่ะ